สวัสดีแบบไทยแล้วก็ไปแบบสากล สวัสดีทุกๆคนแบบสากลแล้วก็แบบไทย สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และสวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณ Kru NAN ทุกคนค่ะ ในสัปดาห์นี้เด็กๆก็ยังเรียนรู้ในหน่วยรักเมืองไทยค่ะ เด็กๆก็จะได้เรียนรู้ผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่นเคย กิจกรรมเสริมประสบการณ์ เด็กๆจะได้ไปเรียนรู้ภาคต่างๆ ในประเทศไทยของเรานะคะ และได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับอาหารและประเพณีของไทยค่ะ ส่วนกิจกรรมเกมการศึกษาเด็กๆจะได้ไปสังเกต และจับคู่ภาพตัวเลขไทยและตัวเลขอาราบิกค่ะ เด็กๆคงจะพร้อมกันแล้ว เราไปเรียนรู้ด้วยกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ ประเทศไทยของเรานะคะมีทั้งหมด 4 ภาคค่ะเด็กๆ ได้แก่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคใต้ค่ะ เราไปดูกันสิคะว่าแต่ละภาคมีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรบ้าง เด็กๆไปดูเลยค่ะ ภาคเหนืออยู่ด้านบนสุดของไทย มีลักษณะเป็นทิวเขาสลับซับซ้อน และมีแม่น้ำสำคัญไหลผ่านสี่สายนะคะ คือ ปิง วัง ยม และน่าน ประกอบไปด้วยจังหวัดทั้งหมด 9 จังหวัดค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวในภาคเหนือนะคะเด็กๆ พระธาตุดอยสุเทพ และแม่กำปองจะอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ และวัดร่องขุนภูชี้ฟ้าอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะคะ ตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ หรือคนส่วนใหญ่เรียกว่าภาคอีสาน อยู่ติดกับประเทศลาวและกัมพูชาค่ะ โดยมีแม่น้ำโขงกั้น ประกอบไปด้วยจังหวัดทั้งหมด 20 จังหวัด ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ภาคอีสานของเรา ได้แก่ พระธาตุพนมค่ะ อยู่ที่จังหวัดนครพนมค่ะ สามพันโบกอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ และเชียงคานอยู่ที่จังหวัดเลย เขาใหญ่อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ กลางของประเทศมีแม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่าน ประกอบไปด้วยจังหวัดทั้งหมด 22 จังหวัด ภาคตะวันออกอีก 7 จังหวัด และภาคตะวันตกอีก 5 จังหวัดค่ะ รวมทั้งหมดเป็น 34 จังหวัดค่ะ ภาคกลางนะคะ วัดพระแก้วและภูเขาทองอยู่ที่กรุงเทพมหานครค่ะ พระราชวังโบราณ และวัดพนัญเชิงวรวิหารอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ อยู่ที่จังหวัดที่เด็กๆและคุณ Kru NAN อยู่นั่นเองค่ะ
ภาคใต้อยู่ด้านล่างสุดของประเทศไทย อยู่ติดกับประเทศมาเลเซีย และบางส่วนติดกับทะเลอ่าวไทย และทะเลอันดามัน ประกอบไปด้วยจังหวัดทั้งหมด 14 จังหวัด ตัวอย่างสถานที่ท่องเที่ยวในภาคใต้ หมู่เกาะพีพีอยู่ที่จังหวัดกระบี่ หาดสิมิลันอยู่ที่จังหวัดพังงา เขื่อนเชี่ยวหลานอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี และภูเก็ตค่ะ
อาหารไทยเป็นอาหารประจำของประเทศไทย ที่มีการสั่งสมและถ่ายทอดมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันจนเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติ ถือได้ว่าอาหารไทยเป็นวัฒนธรรมประจำชาติที่สำคัญของประเทศไทยของเรานะคะ อาหารไทยได้แก่อะไรบ้างคะ อย่างเช่น ต้มยำกุ้งค่ะ ผัดไทยค่ะ และน้ำพริกกะปิค่ะ ประเพณีไทยคือความประพฤติที่สืบต่อกันมาจนเป็นที่ยอมรับของคนส่วนใหญ่ในหมู่คณะ เป็นนิสัยสังคมซึ่งเกิดขึ้นจากการที่ต้องเอาอย่างบุคคลอื่นๆที่อยู่รอบๆตน หากจะกล่าวถึงประเพณีไทย ก็หมายถึงนิสัยสังคมของคนไทย ซึ่งได้รับมรดกตกทอดมาตั้งแต่ดั้งเดิม และมองเห็นได้ในทุกภาคของไทยค่ะ ตัวอย่างประเพณีไทยนะคะ มีดังนี้ ประเพณีรดน้ำดำหัว เป็นการแสดงถึงความเคารพ นอบน้อมต่อคุณพ่อ คุณแม่ ผู้ใหญ่หรือผู้มีพระคุณ เป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที และเป็นการขอขมาลาโทษที่ผู้น้อยอาจเคยล่วงเกินผู้ใหญ่ นอกจากนี้นะคะยังเป็นการขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลอีกด้วย ส่วนใหญ่จะรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ในวันสุดท้ายของเทศกาลสงกรานต์ค่ะ คือวันที่ 15 เมษายนค่ะ ลอยกระทงเป็นประเพณีที่สำคัญอย่างหนึ่งของไทย ซึ่งมีการปฏิบัติตามความเชื่อของแต่ละท้องถิ่นเช่น เพื่อให้ความเคารพและขอบคุณน้ำที่อำนวยประโยชน์ต่างๆ ต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์ ได้ใช้ประโยชน์หรือทำความเสียหายแก่น้ำเช่น ทิ้งสิ่งปฏิกูลลงน้ำหรือ ลอยเพื่อสะเดาะเคราะห์นะคะ ประเพณียี่เป็งเป็นงานประเพณีพื้นบ้านในวันเพ็ญเดือน 12 ของชาวล้านนาจังหวัดเชียงใหม่อยู่ทางภาคเหนือนะคะ มีความเชื่อในการปล่อยโคมลอย ซึ่งทำด้วยกระดาษสาติดบนโครงไม้ไผ่ แล้วจุดตะเกียงไฟตรงกลาง เพื่อให้ไอความร้อนพาโคมลอยขึ้นไปในอากาศ เป็นการปล่อยเคราะห์ ปล่อยโศก และเรื่องร้ายๆต่างๆ ให้ไปพ้นจากตัวค่ะ ไงกันบ้างคะ เด็กๆได้เรียนรู้ผ่านกิจกรรมแล้ว เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะ เห็นไหมคะ ประเทศไทยของเรามีที่เที่ยวสวยๆเยอะไปหมดเลยค่ะ ไว้โควิดหายแล้วเด็กๆอาจจะมีโอกาสได้ไปเที่ยวนะคะ ก่อนจากกันวันนี้คุณ Kru NAN ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านที่คอยดูแลช่วยเหลือเด็กๆในการทำกิจกรรมค่ะ และคุณ Kru NAN ขอให้เด็กที่น่ารักของคุณ Kru NAN ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองหมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ สวมแมสทุกครั้งก่อนออกจากบ้านค่ะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ